เฮียตุ๊กเจ๊ใหม่
คุณบางไพ่อ่ะ
บ้านอะไรนะ
ยังคุก
เวียงคุก เขาก็จ้างพวกฉันไปร้องเพลง เขาก็เปิดห้องให้คืนนึงก็คือต้องนอนค้างคืนอยู่ที่นั่นแล้วคืนต่อไปจะกลับ บานนี่โปความโปเนาะ ผู้ฉันก็แต่งหน้าแต่งอย่างไม่ยังไม่สิไปเปิดเอาของอยู่ในกระเป๋า รูดออกมาเบิดไหลออกมาอยู่น้ำ กระเป๋าเนี่ย ฉันก็เลยบอกโอ๊ยคืนเดียวหนึ่งเนาะยังพกมาน้ำอยู่กูเงินไหล โอ๊ยจะว่าอีหยังแหมลนออกมาแหม
เหลือใช้
บัด <laughs> บัดหัวขวนกันโอ้จะอีหยังเนาะ
เตรียมพร้อมไง
เออ อีหลีไหลออกมาไหลออกมาจากกระเป๋าเลย
ไหมเราก็จะเป็นแบบนี้ไงคือว่าถ้าสมมติว่าเรานั่งไปใช่ไหมเรารู้สึกว่า เราอยากมีอารมณ์
แข่งอีกแล้ว มอง แข่งเบื่อ
แข้งเปื่อยอย่าง แข้งเปื่อยอย่างหนึ่ง
ใหม่พัชรีใหม่พัชรีกับเก่าพัสดุปะนะเอาขึ้นมาค่ะแก มูเธอเข้าใจมูฉันบาวา ฉันนี่เห็นกับตาว่าวัสดุอุปกรณ์มันไหลออกมาจากกระเป๋าแล้วแหม่มันเป็นกระเป๋าใบเดียวที่แบบว่ามันก็มีทั้งเสื้อผ้าอะไรใช่ไหม
เยอะเกิน พูดเยอะเกินเนี่ย ไม่มีหรอก
แล้วสิพงว่ายังหลายแก
คนรู้หรอก
เพื่อนเดียวน้อง ใหม่พัชรีอุปกรณ์ในความสุข ซื้อร้านเด้อซื้อร้าน อ่ะโดบโดบ อะไรอ่ะกาแฟดำเหรอ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่มด แม่งพี่ที่พี่กินอ่ะ เออ black coffee กาแฟดำ black coffee หรอไม่หวานหรอ
เออ เออ
พี่ตุ๊กขึ้นด้วยเหรอคะวันนี้ อ๋อ มีแต่คนอยากได้คิวพี่ตุ๊ก
ฮะ
ตอนที่พี่เข้าโรงพยาบาลอ่ะคน อันหนูไปร้านแล้วเขาก็ถามอยู่ ก็เลยบอกว่ามันไม่มีใครรู้ค่ะว่าพี่เขาไปผ่าตัดเนื้อไอ้นี่นะเข้าโรงพยาบาล เหมือนประมาณว่ามันมีคิวยายใหม่อยู่แล้วแล้วก็ เพิ่มอยากจะเพิ่มพี่ตุ๊กนี้แหม เออนั่นแหละ อืมเขาก็ได้ถามดู
แล้วเราไปล็อก
อะ
เอาไปครับ ตามอยู่ เลียเลียเลีย
ชา
เล่นอยู่นั่น เย็น
ต้องไปซื้อเจลแต้มสิว ทำไมเป็นสิว
เออมีหนังไป มาเบิ่งบอล
ใช่ค่ะนั่งสบายมากขอบคุณสามีมากค่ะ ไฟก็ดี สว่าง จ้า
อยากไปร้านกาแฟน้องแอนอยู่ที่สารคามค่ะไปได้เลย
ใช่ค่ะไปได้เลย
อาหารก็อร่อยโอ้
โอ้ยอย่ามาพูดยังไม่ได้กินเลย
ป้าไง
คิดว่าไง ไม่แต่มันอร่อยจริงๆมันเป็น เขาทำจานต่อจานอ่ะ
อืมช่วยมันก็ผิดไป
เออ วันไหนอ่ะที่จะได้กลับบ้านเราอะ อ๋อไม่ช่วงก่อนเปิดวงไง ที่เราหยุด
เออยิ้มค่ะ
เออเออนั่นแหละโอเคโอเค
ยิ้มหาเขากับ โรงพยาบาล
วายเต็มตู้วายเต็มตู้
เปรียบมักดื่มแบบนั้น
จงบอก